สวัสดีครับทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ท่านผู้ติดตามนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTOBIKE SOLO สารพันสาระในแวดวงสองล้อเครื่องมอเตอร์ไซค์นี่แหละสับเปลี่ยนกันไปเด้อพี่น้องเด้อเข้ากันเลยตอนนี้เป็นตอนที่3นะครับของเรื่องราวสายพันธุ์ตระกูล CB นะครับที่เป็นตำนานที่มีชีวิตนะครับพี่น้องจากค่ายปีกนกฮอนด้านะครับโอ้โหเชื้อไฟกองนี้มันก่อมาตั้งแต่ปี1959 จนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ในสายพันธุ์การผลิตนะครับของสายพันธุ์ CB นี่นะครับแล้วก็ลุกโชนมาถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ย EP นี้มีหลายรุ่นนะครับพี่น้อง EP นี้ตอนนี้นะมีทั้งบล็อก100บล็อก250บล็อก350แล้วก็บล็อก450ผมเอามาเล่ารวมกันเพราะว่าเกิดในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกันนะครับปลายยุคปี1969ถึงตั้งแต่1970เรื่อยไปนะครับถึง75นะครับอยู่ประมาณนี้นะจริงๆแล้วมันมีอีกหลายบล็อกนะครับที่ออกในรุ่นเดียวกันนะนี่เฉพาะ 4-5 บล็อกที่ผมเอามาวันนี้ก็แต่ละบล็อกก็มีหลายเวอร์ชั่นนะครับโอ้ยอดอ่ะ Honda โอ้โหใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวแต่พัฒนาเป็นหลายเวอร์ชั่นนะครับ มีให้เลือกนะครับแต่ละโซนที่ขายไปมันก็แตกต่างกันนะโอเคผมจะพยายามเล่าให้มันสั้นมากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนเวลาของทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีโฆษณาอะไรขั้นก็อย่ากดข้ามนะครับขอบคุณมายังทุกท่านนะครับผมยังเป็นช่องเล็กๆนะครับ MOTOBIKE SOLO ที่ผมทำขึ้นมาด้วยใจรักและผูกพันในแวดวงสองล้อเครื่องนะครับที่ผมผูกพันได้ว่าเลยอายุเยอะแล้วก็ทำช่องพวกนี้ขึ้นมาเป็นออนไลน์ไว้คุยไว้ทักทายกันนะครับเล่าสารพันสาระ ทั้งจากประสบการณ์ที่ผมมีแล้วก็ทั้งจากที่ผมค้นคว้ามานะครับเก็บมาเล่าสลับสับเปลี่ยนกันไปเด้อพี่น้องเด้อรถใหม่รถเก่ารถใหญ่รถเล็กเทคโนโลยีต่างๆมอเตอร์สปอร์ตทั้ง รวมทั้งเรื่องราวจิปาถะนะครับที่อยู่ในแวดวงสองล้อนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับต้องบอกกันเลยว่าความเป็นตำนานของสายพันธุ์ CB ค่ายปีกนก Honda เนี่ยมันมีรุ่นหลากหลายมากๆนะครับทั้งสูบเดียว2สูบ4สูบนะครับที่เป็นสายพันธุ์เดียวฉะนั้นคือเฉพาะสายพันธุ์ CB เนี่ยนะครับอย่างเดียวนะมันมีเยอะจริงๆซึ่ง Honda ในยุคสมัยเมื่อปี 60 นั้นเน้นการเปิดศึกรบทั้งในอเมริกาและฝั่งยุโรปเป็นการเข้าไปฟาดฟันกับเจ้าถิ่นว่างั้นเถอะแบบไม่มีถอยร่นแต่ Honda ก็ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวแม้ว่าในยุคแรกนะจะรู้ตัวว่าเป็นรองนะครับแต่ Honda ก็ใส่สายเลือดนักสู้แดนซามูไรก็ไม่มีถอยเดินเกมรุกอย่างที่บอกมาแล้วก็ท้าชนอย่างเดียวจัดทัพอาวุธขนาดเล็กนะครับพร้อมยุทธวิธีสู้รบกับเจ้าถิ่นที่เป็นค่ายรถแบรนด์อังกฤษแบรนด์ยุโรปแล้วก็แบรนด์เจ้าถิ่นอเมริกาเองที่ขายอยู่ในอเมริกามาก่อนหน้าที่ Honda จะเข้าไปนะครับ Honda เองเข้าไปไม่มีใครรู้จักนะครับเป็นแบรนด์ no name นะไม่มีใครสนใจก็ใน ช่วงที่เริ่มเข้าไปในแดนลุงแซมหรืออเมริกาก็ช่วงต้นปี 1960 นะครับพี่น้องแน่นอนว่ายุคสมัยโน้นเจ้าถิ่นที่ยุทธภูมิในอเมริกาก็คือแบรนด์จากยุโรปแล้วก็แบรนด์อเมริกาเจ้าถิ่นอย่างที่เล่ามานะครับแถมยังเป็นรถเครื่องที่ล้วนเป็นขนาดใหญ่ทั้งนั้นแต่ถ้าว่าก็โดนอาวุธขนาดเล็ก ของค่ายปีกนกฮอนด้าเข้าไปท้ารบด้วยนะตาปีกนกฮอนด้าที่บุกเข้าไปก็ค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวไปหาเช่าตึกอยู่ในตอนแรกที่ลอสแองเจลิสนะครับโอเคผมคงจะไม่ย้อนกลับไปเล่าซ้ำอีกนะถ้าไหนที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ก็ไปค้นดูในคลิปทางช่อง MOTOBIKE SOLO นะครับซึ่งผมก็เล่ามาหลายตอนนะเกี่ยวกับ Honda บุก ไปอเมริกาแล้วก็ไปยุโรปนะครับเล่าไปลุ้นไปกับเรื่องราวของ Honda ทุกตอนนะครับขนาด Honda จะเอาเงินออกจากญี่ปุ่นในยุคสมัยนั้นก็ยังไม่ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐในยุคนั้นด้วยนะเลยมีเงินก้อนเดียวนิดหน่อยเข้าไปในอเมริกาก็ไปเช่าตึกเขาก่อนนะครับพี่น้องก็ไปเช่าตึกอยู่โอ้โหสุดยอดฮอนด้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำพารถเครื่องยี่ห้อ Honda เนี่ยโลกกว้างโดยใช้ฐานทัพที่อเมริกาเป็นแหล่งแพร่เชื้อนะครับจนท้ายที่สุดก็จะรู้ว่า Honda ใช้กลยุทธ์แบบไหนถึงได้ยืนหยัดและเป็นแบรนด์ที่อเมริกันชนให้การยอมรับนะครับความเป็นแบรนด์ Honda อย่างไรมีหลายตอนนะครับพี่น้องลองกลับเข้าไปดูนะใครอยากดูเรื่องราวนี้อย่างที่ผมเกริ่นมาเนี่ย Honda บุกอเมริกาก็เป็นเรื่องราวที่ผมรวบรวมมาเล่าสู่กันฟังนะครับเห็นว่ามันมีสาระน่าสนใจนะว่าค่ายญี่ปุ่นเขาบุกไปตอนแรกมันบุกเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวจะนอกเรื่องนอกราวไปกันยาวพี่น้องเรามาว่ากันต่อถึงเรื่องราวของสายพันธุ์ CB ของ Honda ตอนนี้เป็นตอนที่3นะครับตอนนี้ขมวดปมเอาไว้หลายรุ่นก็อย่างที่บอกมี CB 100 CB 175 CB 250 CB 350แล้วก็450นะครับตัวอาวุธเพื่อเป้าหมายตลาดในอเมริกาเลยล่ะ Honda และนอกจากอเมริกาก็ยุโรปด้วยความจริงช่วงนี้เป็นยุคปลายปีของ 1960 สู่ 1970 นะครับที่แบรนด์ตาปีกนกเริ่มติดลมบนแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นเข้าไปอเมริกาแล้วตั้งแต่ปี 1961 นะครับนี่มันก็ปลายปีแล้วปลายปี 1960 แล้วนะครับมันก็เกือบ 10 ปีก็เรียกว่าแบรนด์ Honda ก็เริ่มค่อยๆเติบโตมาขึ้นมาแต่ยังไม่มีรถขนาดใหญ่นะครับเป็นรถขนาดเล็กอย่างที่ผมเคยเล่ามานั่นนะครับเข้าไปเมื่อ Honda เริ่มติดลมบนเป็นที่รู้จักและได้รับยอมรับว่าอาวุธซามูไรค่ายนี้มันมีพิษสงรอบตัวว่าเฮ้ยรถเล็กๆอย่างนี้มันสู้เขาได้ยังไงนะแต่ Honda ก็ทำให้อเมริกาและก็สาธุชนสาย2ล้อทั่วโลกได้รู้จักแบรนด์ Honda นะครับเล็กๆที่เอาไปต่อกรเอาไปสู้รบกับค่ายยุโรปกับค่ายอเมริกาซามูไรที่ถือเข้าไปนี่โอ้ Honda ถือเข้าไปไม่ใช่ซามูไรธรรมดาพี่น้องมันอาบน้ำยาเอาไว้อย่างแข็งแกร่งพร้อมที่จะฟาดฟันได้ตลอดเวลาขนาดเป็นอาวุธเล็กๆนะดังนั้นบนแนวทางการพัฒนา Honda ก็ยังมองกลุ่มเป้าหมาย เป็นกลุ่มของอเมริกันชนและสาวกสายยุโรปเป็น main นะครับเป็นหลักเรามาเริ่มกันที่สายรหัส CB ในคลิปที่ตอนที่ 3 นี้ดีกว่า ซึ่งจริงๆมันก็มีไฟสืบเชื้อสายมาจาก CB 72 CB 70 ตอน 1 ตอน 2 ที่ผมเล่าไปเนี่ยที่สรุปมาเมื่อ 2 ตอนแรกนะครับเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 3 Honda ก็เริ่มจับทิศทางและได้แบบค่อยๆมีความชัดเจนขึ้นนะครับนำมาเริ่มกันที่บล็อกขนาดเล็ก 100 cc CB 100 เกิดช่วงปี 1970 ถึง 73 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นบล็อกเครื่องยนต์แบบสูบเดียวแน่นอนว่านี่มันยังเป็นบล็อกน้องเล็ก แต่ไม่ใช่น้องเล็กสุดนะครับ มันยังมีเล็กกว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะเล่าโอกาสต่อไป มันก่อเกิดในแดนซามูไรซึ่ง Honda ไม่ได้พุ่งเป้าให้รุ่นนี้ไปที่อเมริกาหรือยุโรป เพราะถึงตอนนี้ Honda นั้นถือว่าตัวเองเริ่มเติบโตมาแล้ว มันเป็นแบรนด์ที่คนทั่วไปรู้จักและให้การยอมรับจึงมองเป้าไปที่ตลาดโซนอื่นควบคู่กันด้วยนั่นคือฝั่งเอเชียแล้วก็พวกแอฟริกาอะไรพวกนั้นด้วยที่สำหรับเป้าหมายของกลุ่ม CB 100นะ CB 100 ออกมาก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของไฟกลมในสาย CB เขาไฟกลมมาตลอดอยู่แล้วครับสไตล์เรโทรคลาสสิกนะครับเป็นความเป็นตำนานของมันแต่เป็น CB 100 นี่เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ 4 จังหวะ Overhead Camshaft นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศมีม้าดีดออกมาทั้งหมด 11 ตัวนะครับที่ 1,500 รอบต่อนาทีวิ่งได้ความเร็วสูงสุด 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมัยโน้น 110 กิโลเมตรมันก็ถือว่าไม่ธรรมดานะและก็ยังโดดเด่นด้วยเกียร์แบบ 5 สปีดด้วยเป็นรถเล็กๆนี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่น้องเครื่องยนต์ได้มีความประหยัดดูแลรักษาง่ายถังน้ำมันบรรจุ 10 ลิตร รุ่นนี้ถูกส่งเข้ามาในตลาดของเอเชียด้วยนะครับหลายประเทศเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย อินเดีย ทั้งไทยเราด้วยนะครับและก็มีหลากหลายเวอร์ชั่นแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะใช้รูปประกอบในคลิปนี้พี่น้องก็ดูรูปด้วยว่ามีเวอร์ชั่นไหนบ้างนะครับแน่นอนว่ามันเป็นรถขนาดเล็กที่ทั้งประหยัดราคาถูกสามารถขับขี่ได้คล่องตัว เครื่องยนต์ไม่มีเทคโนโลยีใดๆมากมาย หรือมีกลไกอะไรให้สลับซับซ้อนคือเป็นเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ทื่อๆนะครับ4จังหวะของ Honda รุ่นนี้เคยส่งเข้ามาขายในประเทศไทยเมื่อช่วงยุคนั้นประมาณปี 1961-62 เนี่ยสมัยยุคที่เป็นเอเชียน Honda นะครับในประเทศไทยถ้าผมจำไม่ผิดราคาตอนนั้น 8,000 กว่าบาทหรือ 9,000 กว่าบาท แต่ไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะในยุคนั้นนะถ้าผมจำผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับสมัยนั้นก็ทองบาทละ 300ถึง400 บาทอยู่ส่วนน้ำมันในยุคนั้นไม่มีตัวเลือกอะไรหรอกครับมีแต่เบนซินกับโซล่าคือเติมเบนซินก็เบนซินนะไม่มีตัวเลือกอะไรให้ปวดหัวกระบาลเลยพี่น้องโอ้โหถ้าโซล่าดีเซลนะโซล่าก็คือดีเซลสมัยก่อนเรียกว่าโซล่านะครับก็มีเท่านี้ไม่มีโน่นมีนี่ให้เลือกใช้มากมายแบบว่ารถก็วิ่งได้ฉลุยไปถึงไหนถึงกันนี่หว่าในยุคนั้นนะสมัยนี้โอ้มีเลือกโน่นเติมโน่นเติมนี่แม่งเยอะแยะไปหมดนะครับโอ้ปวดหัวกระบาลเลยพี่น้อง ราคาน้ำมันยุคสมัยนู้นก็3 บาทอ่ะ2 บาท 75หรือ2 บาท 50ถึง3 บาทที่ผม เคยไปเติมมานะในยุคนั้นปั๊มน้ำมันก็เป็นปั๊มสามทหารนะครับมาถึง CB 100คันนี้ถังน้ำมันมันจุได้10 ลิตรนะครับกับเพื่อนเติมกัน30 บาทก็ขี่กันจนลืมอ่ะ30 บาทมันเต็มถังไงลิตรละ3 บาทอ่ะสมัยนั้นเงิน30 บาทถือว่ามีค่ามากเลยนะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวชามละบาทเดียวบางเจ้าก็ขาย3 สลึงอย่างเงี้ยก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวยุคนั้นผมยังเคยกินอยู่เลยผมเคยอาศัยใบบุญของเพื่อนในกระสอนท้ายรุ่นนี้แหละครับ CB 100เนี่ยไปจีบสาวนะครับก็โคตรเท่แล้วพี่น้องแบบชิวๆนึกถึงสมัยนั้นเป็นหนุ่มกระทงน้อยๆนะกำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นนะเพื่อนก็ชวนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปเที่ยวหญิงเที่ยวเหยิงก็ชวนท้ายมอไซค์เนี่ยแล้วก็ผมย้ายไปเรียนต่อในต่างอำเภอนะครับเพื่อนต่างอำเภอเขาก็มีรถรุ่นนี้ก็ขี่เที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็นกลุ่มครับก็สนุกดีนะครับแต่ยุคสมัยนั้นรถที่มีมากที่สุดเป็นเครื่องยนต์2จังหวะของค่ายคู่แข่ง Honda นะครับ2จังหวะนี่ใส่ท่อรีดกันเสียงกวนรูหัวพี่น้องบีดทีควันขโมงนะฮะไม่รู้สงสัยลืมจูน2ทีไม่รู้สมัยนู้น2จังหวะมันรุ่งเรืองจริงๆครับ4จังหวะ Honda เรียกว่าได้รับความนิยมน้อยนะสำหรับ CB 100เนี่ยมันก็ได้รับความนิยมทางเหนือก็ไม่น้อยนะส่วนหนึ่งก็ขายได้ทางเหนืออยู่แล้วนะครับมันเข้ามานี่ก็เป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของ CB 100ที่ครั้งหนึ่งมันเข้ามาขายในบ้านเราไงท่านไหนเคยใช้ยังไงมั่งก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเนอะในคอมเมนต์ใครใช้ยังไงเป็นยังไงแล้วนะครับเคยขี่ไหมรุ่นนี้เป็นดียังไงอะไรยังไงก็เขียนบรรยายมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมพี่น้องเนิ่นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับเผื่อคนที่เขาอยากรู้เขาก็จะรู้คนที่ไม่ทราบเขาก็จะได้ทราบนะครับเผื่อสนใจเรื่องราวเหล่านี้มาถึงรุ่นต่อไปเลยครับที่ผมเอามากองไว้รวมกันนั่นก็คือ CB 175 รุ่นนี้จริงๆก็เข้ามาขายในบ้านเราด้วยนะก็มุ่งตลาดโซนเอเชียนะครับหลายประเทศนะครับส่วนตลาดอเมริกาแคนาดายุโรปอะไรนั้นก็มีมั่งแต่น้อยน้อยกว่าโซนเอเชียนะก็เข้ามารุ่นนี้ก็เข้ามาขายในบ้านเมืองเราด้วยนะในสยามประเทศนะแต่จำนวนไม่มากนะครับถ้าเทียบกับ CB 100 แล้วก็ CB 175 เข้ามาน้อยกว่า CB 100 นะครับ CB 175 รู้สึกจะมี2เวอร์ชันคือรุ่น K3 แล้วก็ K7 Super Sport ความจริงรุ่นนี้มันเกิดมาก่อนนะครับแต่ผมจะเล่าตาม CC ตามลำดับมากน้อยไม่ได้เรียงตามปีนะครับ CB 175 ออกมาราวๆช่วง 1969 ถึง 73อะครับเป็นเครื่องยนต์แบบสูบตั้งแล้วนะครับรุ่นนี้สูบตั้งเลยนะไม่ใช่เอียงเหมือนพวก CB 72 CB 77 นั้นสูบเอียงไปด้านหน้านะครับแต่พอมาเป็นCB 175 จะเป็นสูบตั้งแล้วครับ2สูบ4จังหวะ Overhead Camshaft เหมือนเดิมนะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆ CB 100 นะครับรุ่นนี้นะครับ CB 175 และต่างจากพวก CB 72 และก็ 77 นะครับต่างจากรุ่นนั้นนะแต่มันมีหน้าตาคล้ายๆกับ CB 175 เนี่ยนะครับเฮ้ยคล้ายๆกับCB 100 เหมือนกันนะครับหน้าตาคล้ายๆกันแล้วก็ คู่เป็นทรงท่อไอเสียปากแตรนะคือปลายท่อมันจะใหญ่ๆหน่อยเหมือนปากแตรพี่น้องสีโครเมียมแพรวพราวไฟหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์ของ CB คือไฟกลมวงล้อก็ซี่ลวดนี่ครับมีการปรับปรุงปรับอะไรนิดหน่อยด้านสีสันนะครับ CB 175 นี่แฮนด์มันยกสูงขึ้นนะครับเหมือนคล้ายๆ CB นะเครื่องยนต์คล้ายๆ CB 100นะครับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศความจุกระบอกสูบคือ 174 ซีซีดีดม้าออกมาได้ 20 ตัวที่ 11,000 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 11 ปอนด์ฟุตที่ 9,000 รอบต่อนาที เกียร์ก็ 5 เกียร์นะครับ ระบบสตาร์ทมีไฟฟ้าแล้วนะส่วนระบบเท้ากระทืบมันก็ยังมีพี่น้อง ก็มีระบบไฟฟ้ามาก็อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากขึ้นนะครับ ในรูปแบบนี้ Honda ยังมีสายพันธุ์ของ CL 175 ด้วยนะครับ CL นั้นออกมาคล้ายๆสไตล์ของรถเทรลครับ คือท่อยกสูงนะสไตล์ Scrambler ออกมาในยุคของ CB 175 ก็คือ CL นั้นเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ผมจะไม่เอามายุ่งกับสายพันธุ์ของ CB นี่นะครับสำหรับ CB 175 เองก็ถือว่ามีความโดดเด่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะ มีผู้คนให้ความสนใจเพราะว่าขับขี่ได้ง่ายไม่จุกจิกตามสไตล์ของ Honda นะทำรถที่ขับขี่ง่ายไม่ราคาไม่เกินเอื้อมนะ CB 175 มาถึง CB 350 ใหญ่ขึ้นมา 250 ในปีผลิตปี 1966 ถึง 67 ความจริงรุ่นนี้ถูกใช้พื้นฐานเดียวกับ CB 72 ที่มีความจุเท่ากันนะครับ แต่ถ้าว่า CB 250 นี่มีแรงม้าน้อยกว่า 2 แรงม้า แต่ก็มีความสดใหม่ด้านรูปลักษณ์ที่ดูจะทันสมัยกว่านะ เปลี่ยนแปลงหลายจุดบนเรือนร่างเฟรมก็เฟรมใหม่โช้คใหม่ถังน้ำมันออกแบบใหม่ รูปทรงหยดน้ำนะครับสำหรับ CB 250 เนี่ยดูจะสวยงามกว่ารุ่นพวกCB 72 อะไรพวกนั้นนะครับคือไม่เทอะทะเบาะนั่งที่ต่ำกว่าแล้วก็เป็นชิ้นเดียวนะครับแผงหน้าปัดแบบแยก2วงกลมนะ2ชุดอะดูเท่และก็ดูนะแฮนด์แบบยกสูงคล้ายๆCB 100 CB 175 คล้ายๆกันนะแฮนด์เป็นแบบท่อกลมทรงเปลและเครื่องยนต์วางแบบแนวตั้งนะครับ CB 250 ก็เครื่องยนต์ก็2สูบ4จังหวะนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศดีดม้าออกมา 30 ตัวที่ 1,500 รอบนะครับแรงบิดที่ 16 ปอนด์ที่ 9,500 รอบต่อนาที ในขณะที่โช้คหน้าหลังนั้นเป็นโช้คแบบใหม่นะครับโช้คหลังนั้นปรับ preload ได้นะครับและแน่นอนที่เป็นฝาแฝดออกมาคู่กับ CB 250 มันก็คือบล็อก 350 ซึ่งมีรูปร่างที่ใกล้เคียงกันมากครับพี่น้อง Honda ชอบทำรถที่ใกล้เคียงกันแต่ความจุไม่เท่ากันไง ผมว่า body โครงสร้างของเฟรมเนี่ยมันใช้กันได้นะ เครื่องยนต์มันใช้กันไม่ได้เพราะว่าขนาดเครื่องยนต์ไม่เท่ากันนะครับสำหรับบล็อก 350 cc ก็ 2 จังหวะ เฮ้ย โทษนะครับ 2 สูบ 4 จังหวะนะครับ Overhead Camshaft รีดม้าออกมาได้ 36 ตัวนะครับ ก็มากกว่า 250 อยู่ 6 ตัวครับที่รอบ 1,500 รอบเท่ากันนะครับ แรงบิดอยู่ที่ปอนอยู่ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้น ในข้อมูลให้นะครับขณะที่โครงสร้างโดยรวมนั้นคล้ายกับบล็อก CB 250 เดี้ยเลยพี่น้องเรียกว่าเป็นแฝดคนละฝามาอีกแล้ว ตอนที่แล้วก็เป็นแฝดคนละฝานะครับ จากนั้นสายพันธุ์ CB เองก็ได้เริ่มการยอมรับนะเรื่องสมรรถนะและความสะดวกสบายในการขับขี่ที่ดีกว่า โดยเฉพาะเริ่มเห็นได้ชัดในบล็อก 350 ในปี 1972 นั้นมีตัวเลขการขายสูงถึง 67,000 คันนะครับ เป็นยอดรวมของ Honda นะ เป็นยอดรวมทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นการเปิดทางให้กับสายพันธุ์ CB เลยนะครับ ปี 1972 ปีเดียวมันขายได้ถึง 67,000 คันนะครับ ยอดรวมใน 5 ปีก็ 250,000 คัน ก็ถือว่าไม่น้อยอ่ะสำหรับ CB 350 ถือว่าสายสาวกสาย2ล้อก็ให้รับการยอมรับ มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าตลาดอเมริกาตลาดยุโรปรวมทั้งตลาดเอเชียเองนะ ตลาดเอเชียค่อนข้างจะน้อยนะครับ ตอนนี้พี่ใหญ่ของตอนนี้ก็มาถึง 450 แล้ว 150 นั้นไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก 250 มาก นอกจากอัพเครื่องยนต์มาแล้วหน้าตาอยากคล้ายกันแต่ 450 คันนี้เป็น CB 450 ก็มีหลายเวอร์ชั่นมากพี่น้องแต่ก่อนหน้านั้นก็มี CB 450 Super Sport ที่ออกมาตั้งแต่ปี 1965 ดูภาพประกอบด้วยพี่น้องผมจะเขียน ชื่อรุ่นไว้ในภาพประกอบนะที่ประกอบในคลิปนี้นะครับ CB 100 450 ก็ยังบอกมามีหลายเวอร์ชั่นนะแต่ก็นับเป็นการปรับใหญ่เลยแหละสำหรับบล็อก 450 เนี่ยส่งเข้าไปในอเมริกาและยุโรปเรียกว่าทำเอาคู่แข่งค้อนหน้าใส่เลยแหละใส่หน้าใส่เลยบอกเฮ้ย Honda มันทำอะไรไว้เนี่ยทำไมทำขยายรถมาบล็อก 450 cc มาสู้กับพวกเรา 650 เนี่ยมันจะสู้ได้ยังไงก็ Honda ก็ยังโดนดูถูกอยู่นะครับ แต่ Honda ไม่เป็นไร หรือพูดมาแต่เดี๋ยวอัวจะทำให้ดูนะครับผลสุดท้ายการยอมรับก็มีมากขึ้นนะครับ ก็เขย่าตลาดของเจ้าถิ่นอย่างแบรนด์ยุโรปแล้วก็แบรนด์เจ้าถิ่นของอเมริกาด้วยที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 650 ซีขึ้นไป Honda ก็เอา 450 ซีมาอัดอีกแล้ว เป็นรุ่นใหญ่สุดของ Honda ที่เข้าไปตอนนั้นแล้วครับตอนนี้นะ หลังจากใช้ อาวุธขนาดเล็กใช้ล่องไปทีนี้มาถึง 450 ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ 450 นี่ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบ สูบตั้งเหมือนกันนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ double overhead camshaft นั่นคือพี่น้องไม่ได้เป็น overhead camshaft ทีเดียวทีนี้เป็น double overhead camshaft ดีดม้าออกมาได้ 45 แรงม้านะครับ ข้อมูลบางข้อมูลก็บอกว่า 43 นะ แต่ส่วนมากบอกว่า 45 แรงม้าที่รอบเพียง 8,500 รอบต่อนาทีนะและรีดความเร็วได้ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย มาอะไรกันแค่หนาพี่น้องสมัยโน้นนะ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วอ่ะ 410 450 ซีวิ่งได้ 450 ซีก็ถือว่ามัน โอ้โห มีเขี้ยวเล็บที่ไม่ธรรมดา Honda เรียกว่าพร้อมเต็มที่สำหรับมา การพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหญ่ๆ ตั้งแต่ 350 ซีซีขึ้นมาพอมาเป็น 450 ซีซีนี่ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะพี่น้องก็สู้กันตาเครื่องยนต์บล็อกนี้ยังไม่สะใจไม่โดนเหล่าสาวกอเมริกันเท่าไหร่ทั้งที่ขยายมา Honda ก็งงเฮ้ยมันยังไงวะ ก็มาปรับรุ่น 400 จาก 450 ซีซีก็มาอัพเป็น 500 ซีซีขึ้นมาอีกรุ่นเป็น 500T นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น 500T นะอัพมาจาก 450 แต่ก็อีกนั่นแหละมันยังไม่ใช่ที่ที่สาวกผู้ขับขี่อเมริกันและก็ผู้ขับขี่ชาวยุโรปต้องการโดยเฉพาะทางอเมริกาเนี่ยยังไม่เป็นที่ตาต้องใจนักทาง Honda และก็ตัวแทนจำหน่าย Honda เขาพยายามเก็บข้อมูลเหล่านี้รวบรวมแล้วก็แจ้งไปทาง กองบัญชาการใหญ่ของ Honda คือ Honda Motor ที่ญี่ปุ่นบอกเฮ้ยอยู่ต้องพัฒนาให้มันเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะเครื่องยนต์ต้องมีความจุที่มากกว่านี้ความเร็วความจัดจ้านอาจจะไม่ต้องมากมายแต่ต้องทำให้มันขับขี่ง่ายมีความสะดวกสบายในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยต้องเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าคนอเมริกันเขาชอบท่องเที่ยวกันไงขี่รถมอเตอร์ไซค์ยุคนั้นท่องเที่ยวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้ารถเล็กๆเนี่ยมันยังไม่โดนใจเขาเท่าไหร่ทาง อเมริกันฮอนด้าก็ได้ข้อมูลแบบนี้ก็แจ้งไปทาง Honda Motor ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับถึงกระนั้นในปี61เนี่ย CB 450 เองก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นยอดขายมหาศาลนะก็เป็นคันเป็นรุ่นที่ผลิตคันที่ 10 ล้านพอดีนะครับในปี 1961 สำหรับ 450 นี่หมายถึงยอดรวม Honda ทั้งหมดนะในช่วงตั้งแต่ปี 1959 มาของ CB นะที่ผลิตมาทั้งหมดรวมทั้งสายพันธุ์อื่นด้วยนะปีนั้น Honda ขายครบ 10 ล้านพอดีและคันที่ 10 ล้านตรงเป็นที่ CB 450 เป๊ะเลยยุคนั้นมรซุยชิโร่ Honda ก็ฉลองในโรงงานเลยละครับเดี๋ยวจะมีภาพประกอบนะพี่น้องนั่นแหละครับสำหรับ CB 450 นี่ก็เกียร์ 5 เกียร์แล้วนะครับโช้คก็มีการเปลี่ยนกระบอกโช้คมาเป็นแบบยางหุ้มนะครับยางหุ้มกระบอกโช้คดูภาพประกอบเป็นยางหุ้มสีดำพี่น้องอย่างไรก็ตามไม่เพียงสายพันธุ์ของ CB เท่านั้นนี่ก็จบเรื่องราวของ บล็อก CB ชุดนี้ละ 4-5 รุ่นที่ผมเอามาก็ดูภาพดูอะไรประกอบพี่น้องผมพยายามจะใส่ภาพใส่คำอธิบายอะไรไปในชุดคลิปด้วยนะเพราะว่าบางอย่างผมจะไม่เล่าในนี้เพราะว่ากลัวมันจะยาวเกินไปอย่างตอนนี้ก็ถือว่ายาวแล้วครับอย่างไรก็ตามไม่เพียงสายพันธุ์ของ CB เท่านั้นที่ Honda ทำออกมาควบคู่กันในช่วงจังหวะเดียวกันก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆอยู่เท่านั้นนะครับแต่ที่ถือว่าอยู่ยงคงกระพันมายาวนานไม่ได้ตายลงไปตามกาลเวลาก็คือสายพันธุ์ CB เนี่ยนะครับพี่น้องอยู่ยังอยู่มาถึงปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่มาในตอนต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับผมว่ามันมีความเข้มข้นขึ้นนะ Honda จะปฏิวัติสายพันธุ์นี้ยังไงจนโลกต้องบันทึก แล้วก็คนอเมริการวมทั้งคู่แข่งเจ้าถิ่นเองทั้งแบรนด์ยุโรปแบรนด์อังกฤษแบรนด์อเมริกันต้อง ต้องลุกเฮือครับบอกว่าเฮ้ย Honda ทำได้ยังไงคิงมาก่อนแล้วโอ้โหแบรนด์ที่เราคิดไว้ขนาด CC ที่เราคิดไว้แต่ Honda ทำออกมาแล้วล้ำหน้าพวกเราไปด้วยไงก็โดนทีนี้นะทุกคนตาลูกวาวเลยครับ Honda กองบัญชาการใหญ่ที่ตั้งอยู่แดน Japan นะก็รับข้อมูลไปจาก อเมริกัน Honda ก็เอาไปพินิจพิเคราะห์คุยกันกับ ฝ่ายออกแบบฝ่ายวิศวกรวิศวกรรมฝ่ายผลิตแล้วก็จัดให้เต็มนะครับเป็นรุ่นไหนอย่างไรมาเลยติดตามดูกันต่อไปนะครับและยังถือเป็นมาตรฐานใหม่บนเส้นทางของสาย CB ในยุคนั้นด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนหน้าไปนะครับจะเป็นเครื่องยนต์อีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องว่าเปลี่ยนไปยังไงใครสนใจเรื่องราวนี้ก็ติดตามกันผมว่ามันมีความเข้มข้นทุกขนาด สำหรับเรื่องราวของสายพันธุ์ CB ที่ Honda ทำขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะจริงมันก็เกิดมาแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้เอามาคุยเดี๋ยวไว้คุยตอนหน้าเพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องกันนะก่อนที่จะเข้ายุค 80 นะ Honda เปิดเกมแบบมาแรงๆไม่กลัวใครทั้งนั้นขนาดที่ผ่านมายังเอาอาวุธขนาดเล็กไปวิ่งสู้ฟัดพี่ใหญ่ทั้งหลายมาแถมเป็นต่างค่ายนะโอเคนะครับถ้าชอบก็ติดตามนะครับเช่นเคยนะครับเช่นทุกครั้งนะข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมสืบเสาะค้นหามากองรวมกันนะแล้วก็ย่อส่วนมาเลือกเอาส่วนที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดมาเล่าสู่กันฟังนะครับมันผมยอมรับว่าบางทีก็เหนื่อยและก็ท้อนะเพราะข้อมูลมันยากเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันถูกมันผิดยังไงนะครับผมก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายไม่ใช่กูรูกูเลออะไรทั้งนั้นนะครับข้อมูลอะไรที่ถูกผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลอันไหนที่มันยังไงมากน้อยยังไงแต่ก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะก็เลือกเอาที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดในต่างประเทศเขาก็บางเจ้าเขาก็บอกมาเลยข้อมูลของเขาก็ยังไม่ชัวร์นะแนะนำให้ไปค้นหาต่ออย่างเงี้ยผมได้ไล่เก็บผมก็รวบรวมมาได้แล้วก็เอามาย่อแล้วเก็บมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยครับคิดว่ามันคงมีสาระและมีประโยชน์มั่งไม่มากก็น้อยนะครับหากมีอันใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะใครมีข้อมูลอะไรที่ชี้แนะก็พร้อมรับฟังนะครับทักทายกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับท่านชอบเรื่องราวในสไตล์แบบไหนโปรดได้ชี้แนะมาเลยพี่น้องทักทายกันมานะครับคุยกันมานะครับใครมีความรู้ยังไงก็แชร์กันมานะครับพี่น้องคิดว่าเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ฟังผู้ชมอีกมากมายนะครับเขาอยากรู้หรือมีความสนใจนะแล้วก็ถ้าท่านมีข้อมูลไหนที่ถูกต้องก็แชร์มาได้นะของผมเองก็รวบรวมมาได้อย่างนี้ผมก็มาเล่าสรุปรวมสู่กันฟังนะครับและถ้าท่านทั้งหลายชอบเรื่องราวในสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ตามให้กำลังใจคนหาข้อมูลคนนั่งเล่าด้วยละกันนะทางช่อง MOTOBIKE SOLO นี่แหละครับพี่น้องช่องทางเล็กๆที่ผมรักและก็จะทำมันขึ้นมาในเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงสองล้อที่ผมได้ผูกพันและก็อยู่ในวงการนี้มาค่อนชีวิตของผมเนี่ยนะครับกว่า 40 ปีนะก็ยังไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่กูรูไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ผมมีประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมามั่งก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังอันไหนที่ผมไม่รู้ก็จะค้นคว้าหาแล้วก็มาเล่ามาตอบให้ท่าน หลายท่านที่อยากรู้หลักอยากฟังและก็ชี้แนะมานะครับ แล้วก็สอบถามจากผู้รู้ด้วยเรื่องราวเก่าๆบางเรื่องในบ้านเราสมัยเก่าก่อนถ้าช่วงไหนที่ผมได้เคยสัมผัสได้มารู้ได้เห็นมาก็จะเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเค ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านขับขี่รถอย่างปลอดภัยและก็มีความสุขตลอดเส้นทางในทุกเส้นทางของการเดินทางนะอย่าขี่เร็วเกินไปนะพี่น้องนะถ้าช่วงไหนที่ขี่เร็วก็ผ่อนคันเร่งลงสักนิดนะครับใช้สายตาสอดส่องดูสองข้างทางไปด้วยก่อนที่จะถึงปลายทางนะบางทีสิ่งสวยงามก็จะอยู่ข้างทางที่ขับรถผ่านไปนะครับผมโอเค ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้นะด้วยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม